โอ้ยสำบายดีพ่อแม่พี่น้องมาเพาะอาหารบ้านเฮา
กับพี่วันได้แซ่บบ่พิว
สำบายดี สบายดีลูก
อะไรวะ
ร้านป้าเมาทั้งสามคน
ลูก
สบายดีป่าลูก
เอางานลูกหล่ะ
เพิ่นยิ้มมาได้
โอ้ยเขินนี่จะเขิน โอ้ยมิแต่เขิน
สบายดีเด้อลูกสำบายดีป่าลุงงามๆดู
เอางามลูกหล่ะ
ไปลูกไป
โอ้แม่มีรางวัลไหนเด้อคนสบาย
เออมีรางวัลได้ป่าสิให้รางวัล
ไม่รู้แต่
โอ้ยนี่นอนได้แล้วคันสบายดีนี่
สบายดีลูกหล่ะ
สบายดีลูกล่ะ
ยกมือขึ้นงามๆอาบน้ำใหม่ๆเนาะ
เอาดูเอาดูฮะ
กลับงาม
โอ้
เฮ้ยพ่ออยู่ไหม พ่ออยู่ไหม
งามงามลูกล่ะ งามงามลูกล่ะ ไปไปไป
โอ้ยเขินนะ
โอ้จิเคินยังกระเดียกระเดาะบ่
ครับ
เอ้าปจิเคินปจิไปตีเอื้อยแหละ
มีรางวัลมาแล้วเนี่ย
เจ๊ดู
โอ้
ดีนุ่ง
ง่ายเด้เฮ้ย
กลับสบายดีพี่น้อง
โอ้ยภาพสลังจะมาเมื่อแท้
ที่ป้าเมา เมื่อตัวมัน
จนบ่โอ้มันสะท้อนแสงหลัง
ตอนแซงปุ๊บเดี๋ยวมันจะตอนแดด
ชมพ่อภาพบ่งามมึงได้จนสำกลางคืน
เตียวไปเตียวไป
กินแกงหน่อไม้น้ำกันเด้อพี่น้องเด้
สบายดีพี่น้องเด้อมาเด้อมาเด้อกินแกง
อ
ที่ก่อนนั้น
หน่อไม้ทำกันเด้อ
น้องแม่ก็น้องแม่สดเลย
หน่อไม้สดๆ
กำลังสดๆร้อนๆ
เจ๊แต่บ่มีจุจีเนาะ
ผลลูกหลานก็มากินน้ำมันป้าแซวๆกินน้ำปลาหลัง
ว่าสิสดร้อนๆไปเย็นก่อน
เอางี้ด้วย
น้องเนตรน้องน้ำ
เมนูมา เข้มข้นเลยครับ
ขักนะโอ้ยน้ำลายแตกได้บ่ติ่งเจ้าจะเฮ็ดเถอะ
เออ
<laughs> ข่อยเลยแหละข่อยผู้เป็นตากล้องขากล้องก็ยังบ่ทันมาอยู่ข่อยอุกเด้
พักกันชุดยอดเลยนี่มา
ถ้าจะแบบพากบมา
ขากล้องก็อยู่ผู้ไอ้ท้าฝากมาให้ อยู่เกียงไก่ผู้ให้ไอ้กับไปเอาให้ไอ้กับบ่สำบายจะเข้าไปเอาหรือยัง
อืม
เว้าสู่พี่น้องฟังเลยเด้อพี่น้องเอ้ย
อืม
ป้าเมาสั่งขากล้องน้ำลุงทา
อืม ขากล้องยังมาบ่ฮอดพี่น้องเลย
ยังมาบ่ฮอดป้าเมาเลยมาเป็นขากล้องอยู่นี่
ปลาเมาหำหำ
ว้าย <laughs>
โอ้ตัวหลุดเลยนั่นนี่เดี๋ยวดึงออกมา
ใส่กันหนอกอยู่ลูก
เมื่อนี้บ่
ใช่
ใส่บ่
เฮ้ยใช้เรียบร้อย
โอ้ สบายดีดูขันอยากกินขนมน้ำปลาเมานะ
สวยงาม
สบายดีงามๆดู
เนาะสดอีก
ปลาเมาให้ขนมกินเด้อ
ติดซอยหลังงามเลย
หลุดเองเลย
เออ เกิดพร้อมกันกับอาเต้พี่น้อง
อืม
กาฟิวนะ ลื่นเดือนบ่สลัง
เดือน
เดือนจะเดือนก่อน
ยังบุ่มเดือนไหนวะ
ครึ่งเดือนก่อน
ไอ้พี่
ฮะ
ครึ่งปีอยู่แล้ว เพื่อ 3 เดือนนะครับ
ฮอดบ่
ไหลเดือไหลบ่ได้ลื่นกันหลายได้ กาฟิวกับอาเต้นี่ เกิดปีเดียวกัน
เต้
อาเต้
ปีเดียวกันเนาะ
เกิดปีเดียวกัน
คุณตาย
กระพิวเกิดเดือนนั้น
มา
วัว
แล้วก็ เอิ้นป้าลงกินแกงหน่อไม้นำเด้อ
ไอ้ร่าง นุ
เอิ้นดูลูก
มื้อนี้เด้อ
เอิ้นดู
มาเด้อป้าลุงเอ้ FC ทั้งหลายกินสดแกงหน่อไม้เด้อนำกัน
เอาดูลูก เอาดู
อยู่เฮือนเจ๊ตู้เย็น
<laughs> เจ๊ตู้เย็นแกงหน่อไม้สดสู่ลูกสู่หลานกิน เอาคือยาแหละผู้นี้
ย่าละเขิน
เอิ้นป้าเมาจนเจ็บคอสั่นป้าเมาอันไปเอาอันกล่องมาเนาะ
เขินไหม
ขอบคุณทุกท่านเด้อที่เขามาเบิ่งมาส้มส่อง
เขินกล้อง
สาว แพงเด้อ ได้เป็นกำลังใจให้ตลอดมาเนาะ
จำมันเจ๊สุดแดงเลยนะ
โอ้ย
เอาน้ำส่ง
นั่น
แบบนี้
ไปลูก
แบบนี้
แน่นอนบอ
วันเงินตู้เย็น น่าผมได้สั่งการเนาะ
เบิร์ด
มันขึ้นอีกแล้ว
เบิร์ดแหละ เบิร์ดแหละ
วิญญาคิดก็ละ ลากกัน ลูกไส้ไปอู่เลยนะ
อันอะไร เอาคือมาแล้วสหนะ
ลากไปแล้วก็มาแล้วคนมัน
เศร้าแล้วบ่ อันหน้ารถก็คือเอามาแหละคันใหญ่นะ
แม่นบอก
แม่น เจ้าว่าละคันน่ะบ่จัก
อันไหน
ฮะ
มันเอาอยู่
ลากกัน คือบอกเงินทอนมันไม่อุ่น
คือปลาคันนั่นซะ ขี่คันใหญ่ขี่คันของเธอได้มาน่ะ
เอาแม่นบอกแต่ต้นบ้านยาขั้นของเธอบริติดนะ
แม่น บ่
เอาเงินทอนไปจ่ายก็มีอุ่นวะ ในเงินเอานี่ซื้ออันเดียวเลย
แกงหน่อไม้ก็ใส่ผักอัน ผักขา เป็นตาแซ่บอีหลีได้พี่น้องเอ้ย
พระ แน่
ถูน
เราไปเคินได้อยู่ที่ระบาดนี่
อดบ่ไหวเด้ขอสุดก่อน อดบ่ลดทนบ่ได้แล้วหิวแห้งแล้ว
โอนเขาโอน
เข้มข้นบ่
ผักเว้ย แค่ได้ยายไล่ยังไปขายปิ้งไก่บ่ทันมาอยู่บ่
ยังบ่มาอยู่
จักว่าเราไปพลอยเลยบ่จักจังหึง
กระเพาะจะไรบ่ค่อยดีแล้วก็ทำไม
กระเพาะเรากินลายจนซอด
บ่ค่อยมัก
สดแกงหน่อไม้ลายจนซอด
พักนอกบ้านได้เลยนะ
ตัวซื้อบ่
ป้อมในท้องเอามาให้
อ๋อ แม่ทองเอามาให้
มาให้สุดแกง
ในท้องจะจานเนี่ยบ่
แม่เฒ่าแอดมอด แม่ตู้แอดมอด ป้าไผให้มาซื้อลูก
แม่กลาง
ไป โอ้จำพ่อแล้วสะจังจัดหนักจัดเต็ม
บ่ได้ก็
แม่กอง
จะว่าเป็นจังพาเขาขวดมาพร้อมเนี่ย
คักเนาะ
เฮ็ดอะไรบ่เนี่ย เจ้าท่าเต้นบ่หรือจังได๋
โอ้ยจะได้เกิดกับไปเยี่ยมท่านพระโลกกับแป๊บ
เขิน กล้อง เขินกล้องก็เขินพะโลพะงาน
เป็นใส่หูใส่ตาอีกโอ้
น้องอาเต้น้องอาเต้บ่เห็นว่าเด้ยังสบายดีงามๆโลดเอาดูลูกเอาดูดู
เรื่องราคานี่หรอ
คือพูด
ร้านปลาเมานะพี่น้องก็จะมาต่างเป็นแท้ ต่างหมู่แต่ก็พิวนี่ อายยังก็อายพะโล
แล้วก็น้ำมันลงขวดนึงว่า
ป้าคือได้ใส่ส่งงามแท้นะ <laughs> ว่าเจ้ยไปซื้อให้เจ้ย
ไปไม่ใช่อุ่นลุงไปเอาไปมันไอ้ไม่อุ่นงับ
เจ้ยไปซื้อยีนให้ลูก
ไม่ไล่
ไม่ไล่บ่
ไม่ไล่ชื่อไหนเลยนะ
ดู
จะไปนี่
อุ้ยแนวน่ะบ่ โอ้เอาเขิน
พวกแห้งลูกหาลูก
เขิน เอากาฟิวสิเอาน้องผู้หญิงหรือผู้ชาย เอาหญิงเอ้ยเพิ่นสิได้น้องแล้ว
เด็กหัวเด็ก
เอาผู้หญิง
หัวแตก หัวแตก
เขินยังก็เขินพี่เหลือ
โอ้โหเรื่องราวมาจากไหนครับ
เอา
ออกจากกล้องก็สิว่าโอ๊ย ไอ้นี่
ป้าเมาสิพักกล้องแล้วเด้อพี่น้องสิกินซะก่อนมัน
พักกล้องกินก่อนพี่น้องเอ้ย
กินข้าวน้ำกันเด้อพี่น้องเด้อ กับสำบายดีกับสบายดี FC ทุกคน โจนเที่ยงละพี่น้องเลย ป้าเมาก็เมื่อยหลายแต่ตื่นมาแต่เช้าๆเมื่อย น้ำยังบ่ได้อาบ ตื่นมาเฮ็ดเวียกหัวหมุนก้นสุก เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ลูกค้ามาพี่น้องลูกค้าบ้านไกล เมืองสงขลา มาแปลงเสือเพื่อแปลงแล้วจน11 โมงกว่า ป้าเมาบ่ได้กินข้าว มากินนมกล่องหนึ่ง ท้องใสยังบ่ดีปานใดพี่น้องเอ้ย เจ็บหุ่มหุ่มอยู่เนาะตั้งแต่มืออดข้าวมือปุ๊ รถเมื่อย ไปกินแกงหน่อไม้น้ำเจตู้เย็นฮากามา เป็นยังจังมาสภาพนี่พี่น้องลูกค้ามาอีกแล้ว ลูกค้ามาเอาสิน หากะเมื่อใดนี่ครับบ่ได้เมื่อดอกลูกค้าบ้านเห็นม่วง ไปเล่นถ่าอยู่เพื่อนยาเพิ่น นาง เอื้อยบ่ไหวแล้วเอื้อยขออาบน้ำก่อน ต้องไปพักผ่อนอยู่อัน พุ่นเด้ออยู่เฮือนแม่ย่าตัวสะก่อนขอเวลาเอื้อยแหน่วะ กูเป็นหยังเอื้อยว่าสั่น <laughs> โอ้ยพี่น้องเอ้ยมึงดูนี่ จะแม่นสาดยังว่าเลิกดื่นกับเมื่อคืนนี่ จังไงประมาอ่อน เอ้ยเจ้าจุ่มยังนอกก็สิว่าเล่าให้พี่น้องฟังเนาะพี่น้องเนาะว่าพื้นตัวเองนี่แหละ เผาตัวเองนี่แหละเนาะ โอ้ยคันไปพื้นเป็นเนี่ยนี่คู่มือคู่มือนี่ บ่โดนบ่นานเขาสิเอาข่อยไปเผาแล้วกันเนี่ยนี่เนาะ เนาะพี่น้อง โอ้ยมันพี่ลึกยังวะ เมื่อยหลายพี่น้องเลยแต่ละมื้อละเว้น เอ้า ป้าเมาสิพาเบิ่งพาส้มเนาะแต่ว่า เบิ่งทั่วๆนี่เพราะว่าซ่อง สาว แพงบ่ทันเอามาถ่าย คลิปวิดีโอให้เบิ่งเนาะบางเทื่อกะ คนสิฮู้หลายเนาะก็ฝากติดตามส้มส่องป้าเมานี่เด้อพี่น้องเด้อ ฝากติดตามชมแหน่ป้าเมาสิเม่นเข้าไปในช่อง สาว แพงแล้วก็สิกดจิ้มเข้าไปก็สิเห็นช่องป้าเมาแล้วเนาะ ป้าเมาสิเม่นเข้าไปในช่อง สาว แพง ก่อนอื่นกะ ได้บทหนังงามๆนี่ก็ขอขอบพระคุณคุณแม่ใจดีเนาะทางสิงคโปร์ แล้วก็เอื้อยละไม้เนาะ 1,000 บาทแม่สิงคโปร์ 5,000 บาทเนาะเทพื้น กะโลนี่กะคุณแม่เพิ่นกะมีงบอยู่ 5,000 บาทพอดี ก็เป็น 10,000 เนาะ 10,000 บาทเด้คุณแม่ใจดีทางสิงคโปร์ ก็ขออวยไส้ให้พรเด้อให้ทุกคนเนาะ ที่ช่วยเหลือเขามาเบิดทุกๆคนเนาะ อันนี้อันป้าเมาสิเว้าเฉพาะแต่พืชหนังเนาะ ก็ขอขอบพระคุณหลายๆให้อยู่ดีมีแห้งเบิดสุขสุขคนอยู่เย็นเป็นสุข ขอให้ร่ำให้รวยขอให้พบแต่สิ่งดีๆเนาะ ชีวิต ก็ขอให้มีแต่สิ่งดีๆเข้ามา ป้าเมาสิพาย่างส้มเด้อ พาย่างส้มจักหน่อยเนาะแล้วก็สิ หาอาบน้ำแหละเนาะ ก็ขอขอบคุณทุกคนเนาะที่เขามาเบิ่งมาส้มส่อง สาว แพง ขอขอบคุณผู้อุปถัมภ์คำสู่ส่อง สาว แพงเด้อผู้ใหญ่ใจดีเนาะใจบุญทุกคนหรือว่าเอื้อย ทั้งเอื้อยใหญ่ใจดีเอื้อย สิมีเอื้อยละไม้เอื้อยอัมพรเอื้อยแพมเอื้อยผัด แล้วก็เอื้อย ออนอุมา หลายๆเอื้อยเนาะเอื้อยละไม้เอื้อย แล้วก็คุณแม่ทั้งสิงคโปร์ แล้วก็มี ไผอีกเนาะบาทนี่ ที่บ่ได้กล่าวสื่อก็ขอขอบคุณคือกันเด้อ ที่สนับสนุนส่อง สาว แพงเนาะ นี่ก็เป็นระเบียงที่ว่าอัน โอ้ย ระเบียงอันหมองนั่งนี่เนาะป้าเมาบ่ทันทาสี เงินนะฮะก็อ้ายผากมาให้เนาะทั้ง สายบ่อแพงอ้ายฟาร์มเนาะทั้งอยุธยาเพิ่นฝากให้ป้าเมา 1,000 บาทป้าเมาสิเก็บไว้ซื้อสีมาทา ตอนนี้ป้าเมาบ่ทันว่างเนาะ ป้าเมายังยิบผ้ามุกขมุกขโมยอยู่ โอ้ยพี่น้องเอ้ยเฮ็ดเวียกเอาใจลูกค้าเนาะมันหลุด มันหลุดบังคับตัวเองแน่และพี่น้องเอ้ยบ่บังคับบ่ได้แล้วเนาะ นี่ก็งามเนาะยังแต่ทาสี คลิปนี้ก็ยาวสมมาพาควรเลยเด้อ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ช่อง สาว แพงเนี่ยเด้อ ขออวยไส้ให้พรทุกคนจงมีสุขภาพแข็งแรง ขอให้ร่ำให้รวยมั่งมีสีสุข ประกอบการงานสิ่งใดก็ขอให้มีแต่ความสุขสมหวังทุกประการ พบกันคลิปหน้าเด้อคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสบายดีพบกันคลิปหน้า สาว แพงเพิ่นสิพาไปเบิ่งไปส้มทั้งเฮือนสาวพรเนาะคลิปหน้า สบายดีสำบายดี